หลายคนค่ะคงคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างค่ะสำหรับทางด้านพระเอกหนุ่มอย่างคุณบอส โตนนท์ค่ะที่เคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งเขาเนี่ยมีผลงานมากมายค่ะแต่ว่าเรื่องที่ทำให้เขาแจ้งเกิดก็คือมีเรื่องมายารัศมี อาญารักษ์แล้วก็ลูกไม้หลากสีซึ่งในเวลาต่อมาค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะคุณบอส โตนนท์ก็มีผลงานละครเรื่องเพลงรักมือปืนค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะน่าเสียดายเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่เจ้าตัวเนี่ยฝากไว้กับช่อง เจ็ด และหลังจากที่ได้สิ้นสุดสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เขาก็ได้ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระค่ะโดยปัจจุบันค่ะคุณบอส โตนนท์อายุ สามสิบห้า ปีค่ะก็ต้องบอกว่าหน้าตาของเขาเนี่ยยังหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะอย่างไรก็ตามเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทางด้านคุณบอส โตนนท์นั้นเจอข่าวใหญ่ค่ะว่าซุกลูกซุกเมียเอาไว้หลังจากที่เขาค่ะได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับเบบีหน้าตาน่ารักคนหนึ่งลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแถมหน้าเนี่ยยังคล้ายกับคุณบอสแบบสุดๆค่ะแต่ภายหลังค่ะทางด้านคุณบอส โตนนท์ก็ได้ออกมาปฏิเสธค่ะว่าคนนั้นค่ะเป็นหลานของตนเองไม่ใช่ลูกค่ะแต่ล่าสุดต้องบอกว่าอันนี้ค่ะเป็นข่าวจริงเพราะว่าเจ้าตัวได้มีการโพสต์ลงเองเลยในอินสตาแกรมค่ะหลังทำเซอร์ไพรส์ทั้งวงการค่ะกลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแบบเต็มตัวค่ะโดยคุณบอส โตนนท์ค่ะได้ออกมาโพสต์รูปภาพในห้องคลอดกับภรรยาและก็เด็กน้อยหน้าตาน่ารักผิวขาวอมชมพูพร้อมข้อความค่ะว่าดารินซึ่งน่าจะหมายถึงชื่อของลูกชายนั่นเองค่ะและสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวส์บันเทิงค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์